สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะครับในการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันก่อนว่ากล้องที่เราจะเลือกซื้อนะครับเป็นกล้องมือสองนะครับผมจะมีวิธีดูง่ายๆนะครับอยู่ไม่กี่ข้อเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละข้อกันนะครับอันดับแรกนะครับคือเราต้องดูก่อนว่าสภาพภายนอกของตัวกล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตัวกล้องที่ผมเอามายกตัวอย่างในนี้นะครับจะเป็นตัวกล้อง เอ เจ็ด อาร์ สาม นะครับที่เป็นมือสองนะครับผมจะมายกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเป็นกล้องรุ่น Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม หรือกล้องรุ่นอื่นๆนะครับก็จะทำแบบวิธีเดียวกันนะครับเป็นการเช็คเบื้องต้นสำหรับการซื้อกล้องมือสองนะครับเริ่มแรกนะครับให้เราดูสภาพรวมภายนอกก่อนนะครับว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างแล้วก็มีอะไรบ้างที่เรารับได้นะครับอย่างตัวนี้จะเป็นตัวกล้อง เอ เจ็ด อาร์ สาม นะครับก็สภาพภายนอกจะเป็นแบบนี้เลยก็คือจะมีรอยเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่สภาพสวยนะครับยางต้องดูว่ายางบวมไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องค่ายไหนๆนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะเป็นยางดูว่ายางบวมไหมนะครับถ้ายางบวมเนี่ยเราโอเคไหมนะครับแล้วก็บริเวณที่คล้องสายอย่างตัวนี้ครับเขาจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นก็ดูว่าเพื่อนๆซีเรียสหรือไม่นะครับแถวนี้แล้วก็ดูพวกรอยตกรอยบิ่นนะครับว่ามีหรือไม่นะครับสำหรับตัวบริเวณกล้องที่เราจะซื้อนะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของปุ่มต่างๆครับปุ่มต่างๆของตัวกล้องเนี่ยสามารถทำงานได้ปกติไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มชัตเตอร์ปุ่มปรับแสงนะครับปุ่มชดเชยแสงหรือว่าปุ่ม dial ต่างๆนะครับด้านหน้าด้านหลังโดยการเปิดเครื่องนะครับแล้วเราก็ลองกดลองใส่เลนส์ลอง test ดูนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยทำงานได้ปกติไหมนะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องจอบางจอเนี่ยเขาจะมีการ flip ขึ้นได้นะครับให้เราลอง flip ขึ้นขึ้นลงดูนะครับค่อยๆทำนะครับไม่จำเป็นต้องทำแรง ดูว่าจอเนี่ยมันตัดไปได้ไหมนะครับต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องที่สำคัญมากๆจะเป็นในเรื่องหน้าเซ็นเซอร์นะครับหน้าเซ็นเซอร์เนี่ยเราต้องดูให้ดีนะครับว่าหน้าเซ็นเซอร์ของตัวกล้องเนี่ยมีรอยขีดข่วนหรือว่ามีรามีฝ้าไหมนะครับโดยที่หน้าเซ็นเซอร์เราไม่ควรให้มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับมีฝุ่นอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฝุ่นสามารถเกิดขึ้นได้แต่เราก็ทำความสะอาดได้นะครับในส่วนของฝุ่นไม่ไม่มีปัญหานะครับต่อมานะครับในเรื่องของตัวกล้องนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตัวกล้องเนี่ยเป็นประกันของอะไรนะครับไม่ว่าจะกล้องค่ายไหนๆนะครับตัวกล้องเขาจะมี เอส เอ็น number อยู่นะครับเราก็ควรจะดู เอส เอ็น number เนี่ยเอาไปเทียบกับตัวเว็บไซต์นะครับที่สามารถเช็คประกันได้หรือว่าทาง Sony ก็โทรเข้าไปสอบถามดูนะครับว่าเป็นของประกันศูนย์หรือว่าประกันร้านนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อของประกันศูนย์หรือประกันร้านนะครับเพราะว่าราคาของทั้งสองประกันเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแล้วก็อีกข้อนึงนะครับสำหรับกล้องนะครับบางตัวเพื่อนๆอาจจะเจอว่ากล้องเนี่ยติดสติกเกอร์กันรอยมานะครับแบบนี้เดี๋ยวผมเอามาให้ดู จะเป็นแบบนี้นะครับตัวกล้องที่ติดสติกเกอร์กันรอยอ่าจะเป็นแบบนี้เลยผมให้เพื่อนๆดูคือถ้ากล้องติดสติกเกอร์กันรอยมานะครับให้เพื่อนๆแกะออกนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องติดไว้เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าภายในเนี่ยเรา มีรอยหรือมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นปัญหาตอนหลัง คือถ้าเราแกะออกตั้งแต่แรกเรายังเจรจาหรือว่าพูดคุยกับทางผู้ขายได้อยู่ว่าเออมันมีรอยนะหรือว่ามันไม่มีรอยเราค่อยไปติดใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเสียดายเรื่องสติกเกอร์เพราะว่าถ้าเราติดไปแล้วแล้ววันหนึ่งที่เราต้องการแกะออกนะครับแล้วเรามาเกิดมาเจอรอยภายในสติกเกอร์เนี่ยวันนั้นแหละครับมันจะเป็นปัญหาใหญ่มากๆที่ทำให้ผู้ขายหรือผู้ซื้อเนี่ยต้องมีการเจรจาคุยกันแล้วมันก็จะวุ่นวายนะครับเราควรแกะออกนะครับตั้งแต่แรกเพราะว่าเราจะได้มั่นใจว่าข้างในเนี่ยมีรอยแบบไหนสภาพแบบไหนนะครับเราจะได้เป็นไปตามนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับสำหรับการเลือกซื้อกล้องมือสองนะครับว่าเราต้องดูอะไรบ้างนะครับและเราก็ต้องขอฝากผู้สนับสนุนช่องเราไว้ด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market นะครับร้าน SNP Market เนี่ยเขารับซื้อขายกล้องมือสองนะครับใครที่ต้องการเปลี่ยนรุ่นย้ายค่ายสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะหาทำคลิปดีๆออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ